อุโมงค์ช่วงกลางวัน สี่แยกนิคมพัฒนา จังหวัดระยองค่ะ ค่ะอุโมงค์ ช่วงตอนกลางวันตอนเที่ยง วันอาทิตย์ ถนนโล่งดีเนาะ โอ้ถนนในอุโมงค์มันก็โล่งอะดิ
อาจจะไปติดตอนช่วงห้างๆเข้าห้าง
ใช่
คนหลบ หลบร้อน
โหแดดเปรี้ยงเลยอะ เนาะ เมื่อวานช่วงเย็นนี้ช่วงแดดเปรี้ยงเลย บรรยากาศท้อง ท้องถนนวันอาทิตย์ช่วงกลางวัน เที่ยงวันอะแดดเปรี้ยง ฟ้าเปิดดีจัง
อืมเมฆ
ท่านเขาไม่ใช่ถนนสี่เลนนะเนี่ย อันนี้มันเป็นหกเลนเนาะ
ใช่อันนี้เขาเรียกหกเลน
ใช่ไหมอันนี้หกแล้วเนี่ย
ใช่อันนี้เขาเรียก
หกเลนอะข้างละสาม เจริญขึ้นเยอะ นี่ท้องฟ้าแจ่มใสมาก
สวยนะดูไกลๆมองไอ้แน่นอนเอาข้างๆบ้างภูเขา
อืมสวยอะสวยอะดูดิ
ไม่เห็นแล้วมืด
ไม่เห็นนะ
เมื่อกี้มันเห็น
ไม่เห็น
นี่ไงตอนโล่งๆเนี่ยเห็นไหมน่ะโน่นน่ะดูภูเขาด้านขวามือน่ะ
ไม่รู้เห็นหรือเปล่ามันไวไง มันไกลนะ เราดูด้วยตาจะเห็นถ้าไวๆอาจจะไม่เห็น เส้นนี้ไฟแดงเยอะๆ ไฟแดงกี่จุดแล้วเนี่ย หนึ่งจุด สองจุด สามจุด ขนาดเส้นทางประมาณแค่สิบสองกิโลนะเนี่ย ไฟแดงสี่จุด เพราะมันข้างนี้ก็เป็นโรงงานอุตสาหกรรม ในเนี้ยนิคมอุตสาหกรรมไง
อ๋อเป็นนิคม ชื่อนิคมอะไร
เออชื่อระยองอินดัสเทรียลพาร์ค
อืม
นิคมอุตสาหกรรมระยองอินดัสเทรียลพาร์คไง ตรงนี้ค่ะ เนี่ยเป็นนิคมอุตสาหกรรมนะ แต่ว่าเป็นเล็กๆไง
อืม
อืม
เป็นเหมือน เอส เอ็ม อี
ไม่หรอก ไม่ เอส เอ็ม อี อ่ะ ก็เป็นนิคมหนึ่งแหละ แต่แต่นานมากแล้วอ่ะ
อืม
แต่คนคนต่างพื้นที่จะไม่ค่อยรู้จักหรอก มันไม่ดัง ไม่ดัง
อืมเป็น
อืม ไม่ดัง
แบบเล็ก
คนส่วนใหญ่ก็รู้แต่แค่ ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็ แล้วก็อะไรอ่ะ Eastern Seaboard อย่างเงี้ยน่ะ อืม Eastern Seaboard อ่ะ อยู่ปลวกแดงจริง แต่ว่ามันเขตจังหวัดระยองนะ ไม่ใช่ชลบุรีนะ
ๆเอ้ยปลวกแดงมันก็ขึ้นกับระยองไม่ใช่เหรอ
ระระยองไง นิคมอุตสาหกรรม Eastern Seaboard อ่ะ จังหวัดระยอง แต่ว่ามันจะ ติดกับชลบุรีไง
รอยต่อของของอำเภอ
เออ ใช่ เป็นรอยต่อ ถนนโล่งนี่ชา สวยท้องฟ้าเปิดวันนี้แจ่มมาก ท้องฟ้าแจ่ม อาทิตย์อาทิตย์นี้มาระยองเมื่อวานสองสองรอบวันนี้อีกรอบ <laughs> เซนซิริ ตอนนี้เขายังให้ขายใบท่อมอยู่ป่ะคะไอติดไอผิดกฎหมายหรือเปล่าคะตอนนี้หรือว่ายังถูกกฎหมายอยู่ ใบท่อม
ยังถูกอยู่นะยังจะมีคนขายอยู่
เขา แล้ว ยังถูกกฎหมายอยู่
ยังขายกันอยู่ยังเห็นมีขาย
อืม
ที่นี่มีปั๊มเชลเยอะเลย ปั๊มเชลเฉพาะเส้นนี้เนี่ยสองปั๊มแล้ว
เยอะนะ ตรงไปมาบตาพุดก็มีนะเชลเยอะอืม เซเว่นขึ้นเป็นดอกเห็ดนะ ก๋วยเตี๋ยวลิ้นตาร้านเนี้ยอร่อย เนี่ยร้านเมื่อกี้อ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
ก๋วยก๋วยเตี๋ยวปลาอ่ะเส้นจันทร์อะไรพวกเนี้ยแล้วก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาอะไรพวกเนี้ยอืมอร่อย เดี๋ยวต้มยำ ไม่เคยมากิน
เตี๋ยว
อร่อยอยู่
เตี๋ยวปลาถ้าทำไม่เก่งจริงคาวนะ
ใช่ค่ะ
ต้องฝีมือ
ว่าต้นต้นสนเนี่ยสวยเนาะดูดิ ดูสวยจังเลยอ่ะ เนี่ย เราจะถึงสี่แยกมาบขาแล้ว เนี่ย ต้นสนตรงสี่แยกมาบขาสวยมากค่ะ สวยสวยสวย ตอนกลางวันเห็นชัดไง อันนั้นสะพานข้ามโน้นแยกมาบขา เลี้ยวซ้ายเราจะเข้าเมืองระยองค่ะ เนี่ย ถนนถนนเนี่ยสะพานข้ามตรงเนี้ยเป็นสี่แยกเมื่อก่อนรถติดมากตรงเนี้ยค่ะ พอข้ามทำสะพานข้ามแล้วก็ สะดวกสบาย สวยงาม ใครจะจะมาเที่ยวเมืองระยองก็ มาได้นะคะ ทะเลสวยๆ เดี๋ยววันนี้จะพาไปริมทะเลนะคะ จะ <laughs> จะพาไปหาของกินริมทะเลค่ะ <laughs> นั่งชิวๆหน่อย รับลมทะเล เฮ้ยแต่ว่าลมทะเลระยองเหนียวเนาะ มันต่างกันจากที่อื่นยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่เหนียวมันเหนียวนะที่นี่อ่ะ
ทะเลอ่าวไทยจะเหนียวแต่ถ้าอันดามันจะไม่เหนียว
อ๋ออันดามันจะไม่เหนียว อันนี้อ่าวไทย แต่ว่าช่วงเนี้ยมันหน้าฝนอ่ะ เออเขาจะไม่ค่อยให้ลงเล่นน้ำทะเลนะคะ เพราะว่ามันพายุแล้วก็เวลาคลื่นลมอ่ะมันแรง อันตราย เวลาคลื่นซัดเข้าฝั่งหรือว่าคนลงเล่นอย่างเงี้ย มันจะเขาเรียกอะไรนะ มันตีอ่ะ ตีไอ้อุ้ยร้านข้าวแกงเนี่ยยังไม่เคยมาชิมเลยนะเนี่ย ต้องมาชิมแล้วล่ะ เมื่อกี้อะร้านข้าวแกงนายก
นายกเทศมนตรี
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย เมื่อกี้อะมองไปเห็นพอดี เดี๋ยวต้องมาชิม อืมเดี๋ยวต้องมาลองนะ ถ้าลองแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง วันวันหน้ามาระยองอีกเดี๋ยวจะพามากิน ถ้าอร่อยอะนะ
ไม่ ไม่ใช่ยังไม่ทันกินเลยเจ๊งไปแล้ว
<laughs> เออ เอ้ย จริงจริง
เออ
ว่าไปจริงๆนะ เออ แล้วอีกตรงหนึ่งที่พี่ไปมาเมื่อวานเนี้ยเนี่ย ที่เดี๋ยวจะชี้ให้ดูเพราะว่าเราจะผ่านใช่ไหมไอ้มันอยู่ในปั๊มบางจากที่มันมีตีน้อย แล้วในนั้นอ่ะ มันก็จะมีตลาดแบบ ตลาดเหมือนร้านอาหาร โอ้ยสารพัดเลยอ่ะ ทุกสิ่งอย่าง ของกินทั้งนั้นเลย ดูแล้วอร่อยอร่อยทั้งนั้นอ่ะ เดี๋ยวมาคราวหน้าเดี๋ยวพาไป ไปช่วงกลางวันหรือช่วงเย็นๆก็ได้อะไรเงี้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอิสานบ้านดงบังให้หน่อยนะคะ จะได้มีกำลังใจในทำทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ